ธูปเรายังได้เรายังอยู่นะครับนี่เห็นบ่นี่ ห้าแปดยังอยู่อยู่เลยนะ ฝนมาแล้วครับฝนตกแน่เลยคืนนี้ งวดนี้วันพระวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย
พระมิ่งขวัญดวงใจในทั่วลาองค์เจ้าปู่นาคาองค์พญานาคเจ้า ระนดน้อมสาธุการว่องเว้าบูชาไหว้องค์เจ้า
วันพระวันที่สามสิบนะครับวันเสาร์ พรุ่งนี้วันโกน
องค์นาคเจ้าปู่
มื้อวันโกนเนอะ
บุญ
อ้าวเลขห้า
ที่สร้างไว้ ขอน้อมถวยไทยกราบไหว้ไทย
เห็นเลขอะไร ผมเห็นเลขห้าหนึ่งตัวแล้วนะครับ
กราบบูชาสาธุสาธุ
หนึ่งห้าเลขห้าหนึ่งตัวแล้ว
กราบโยไหว้ทอง
เลขห้าออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัว
ยาอือแห่ง
เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเนาะ
กราบบูชาสาธุสาธุกราบโยไหว้ทองปู่พระยาอือลือแห่งบา ดา
เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับพี่พี่
น้อมอัญเชิญองค์เจ้าปู่อัญเชิญกล่าวกับไทยเสียงบูชา ขอพรวิงวอนอัญเชิญองค์เจ้าปู่อัญเชิญกล่าวกับไทยเสียงบูชา
โอ้ย ออกมาเจ็ดสามอ่ะออกมาทำไมไม่ออกเจ็ดแปดอ่ะ ออกมาเจ็ดสามครับเป็นเลขที่ออกยากมาก ออกมาเจ็ดสามพี่พี่ เป็นเลขที่ออกยากมากถ้าใครเป็นแฟนคลับฮานอยนะ ออกยากมากเนี่ยออกมายังไงเนี่ยหมุนจังไดนี่หมุนจังไดนี่เจ็ดสามนี่คือบ่ออกเจ็ดแปดหืม โอ้ยเลขเจ็ด พี่พี่ พี่พี่ว่าตัวที่สองเลขอะไร ผมว่าเลขสองเป็นเลขเจ็ดนะ เดี๋ยวดูก่อนมีอยู่ในชุดไหม รู้สึกว่ามีนะแต่หวยจะอั้นหรือเปล่าห้าเจ็ด เอ้ยเลขเจ็ดแน่เลยเอ้ยมีห้าเจ็ดครับ ผมว่าห้าเจ็ดนะ ผมว่าเอาพี่พี่ว่าเลขตัวที่สองเลขอะไรนะเอาไปเล่นรัฐบาลออมสินหรือว่าธกสก็ได้ครับ แต่ว่า เจ็ดแน่นอนแล้วแหละเพราะว่า แล้วในชุดก็มีนะครับงวดนี้ก็ขอให้ถูกอีกเด้อ งวดนี้มาตรงมาในชุดเลยนะครับห้าเจ็ด งวดนี้มาในชุดเลยนะครับก็คือห้าเจ็ดนะครับ ผมว่าเลขนี้เป็นเลขเจ็ดแน่ แต่ไม่เอาห้าเจ็ดเก้านะครับ ทำไมฮานอยออกเจ็ดสามเงือดลาย บ่ออกเจ็ดแปด เอ้าโฆษณา ฝนมาแล้วครับพี่มืดตื้อ ฝนมาตกแน่นอนคืนนี้ ไม่เอาห้าเจ็ดเก้านะห้าเจ็ดเก้าเลขอั้นนะครับซื้อไม่ได้ เลขใครไม่รู้นะแต่อั้นแล้ว แล้วดูนี่ถ้ามันออกหกเจ็ดนะเราได้กรี๊ดกันเลยนะนี่ มันออกเจ็ดสามล่าง ทำมันซูมอีกแล้ว นี่มันอั้นเห็นไหม ไม่รู้เลขไม่รู้เลขอะไรนะไม่เอานะมันอั้นเห็นไหม ห้าเจ็ดเก้าเนี่ยมันอั้นสิมันอั้นหกกลับเลยแล้วมันก็อั้นเก้าสองห้าเก้าเก้าเก้าสองเก้าห้านะครับ นี่เลขที่มันอั้นนะ เนี่ยอั้นเจ็ดห้าเก้าเนี่ยไม่รู้เลขอะไรนะครับอั้นแล้วไม่เอานะครับ เลขเจ็ดจริงๆด้วยออกมาแล้ว เลขเจ็ด ขอห้าเจ็ดหนึ่งได้ไหม ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้า เอาแต่แต่ อัดเลยนะใครชอบห้าเจ็ดอัดเลยนะเพราะในชุดเรามีห้าเจ็ด เลขชุดนี้ปล่อยตั้งแต่ห้าวันที่แล้วนะครับ ปล่อยตั้งแต่ห้าวันที่แล้วนะครับมีห้าเจ็ดอยู่นะครับ มีห้าเจ็ดอยู่นะ ใครชอบก็ตามนั้นเลย ลุ้นอยู่เหมือนกันนี่ตัวสุดท้ายเลขอะไรนี่
อนันตานาคบูชา เจ้าปู่นาคาสุเทวา
ยังไม่เห็นนะครับ สวยมากเลยเลข
อเนกอนัน
องค์ทานสดาปรับ
โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วห้าเจ็ด
ยา
ห้าเจ็ดยัง
จากนา
ห้าเจ็ดสองเหรอ
ทิตังพร้อมน้อมสักการะไทย
เจ็ดสองวอ
ด้วยทานสรานการทิพวิมานนาคาบาดาลดาวแดนสูง อนันตา นาคราชา เจ้าวัง มหา โภคสัพปา ดา
อะไรอ่ะมองไม่เห็น
ทรงประทานทรงประทานบารมีสุขสำเร็จสมฤดีมั่งมีปรีดา จงเกษมสุขสรานการบูชา องค์เจ้าปู่นาคาอนันตนาครา สุทธิเทวา
โอ้ยโอ้ยออกมาแล้วครับ
นาค บา
เลขอย่างวะ
ดาลสีสเว
เลขสองแน่เลย
ตนาราการอนันตนาครา
รีบไปจัดนะครับ ห้าเจ็ดสองนะครับฟ้าไปจัดโลดเด้อ พี่รีบไปจัดเลยนะขนลุกขนลุกแหง ห้าเจ็ดสอง เจ็ดร้อย หกสิบห้าคนดูนะครับไปจัดเลยนะหวยออมสินหวยรัฐบาลนะครับ จัดเลยนะครับ เลขสวยมากเลย จัดเว็บเลยนะครับระวังอั้นนะ เราโดนจับตาอยู่นะ เราโดนจับตาอยู่นะ จัดเลยนะโอ้ยสวยงามมากเลยเลขสวยมากเลย อ่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ เจ็ดร้อยสี่สิบห้าคนดู จัดเลยโอ้ย สวยมากเลยครับ มันบ่ชัดถ้าใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ เจ็ดร้อย เอาซูมไป สวยมากเลย มันไม่ชัด ไม่ตรงกับเลขดังเนี่ยดีแล้วครับ จัดไปเลยครับ อ่ะโอเคนะครับ น่าจะเห็นกันแล้วก็ ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับพี่ๆขอโชคขอลาภจากองค์ปู่นะครับพญานาคทุกเหล่าทุกตระกูลนะครับผมจะไปแล้วเด้อฝนที่มาแล้ว ก็ขอให้น้อยปกติบนนะ